ทุกสูตรต้องใส่แป้งใส่น้ำนะคะ อุ้ย
ให้สูตรทุกอย่างมันทำงาน
ว้าวทุกคนดูค่ะ
ต่อไปทำมิลเชคนะคะ
YimYam TV คลิปนี้เราจะมาทำสไลม์ DIY
ดูจากรูปภาพนะคะ มีให้ทำสไลม์หลายสูตรมาก ฮะ16 สูตรเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เขามีบอกสูตรมาให้8สูตร แล้วเราสามารถทำได้ ตามใจเราก็ได้
โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราประกอบอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ
มีคู่มือให้ด้วยนะคะ
พร้อมกันเลย
มีคู่มือให้ด้วยนะคะผงแป้ง
นี่นะคะมันจะเปิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ผงเข้าไป
ค่ะ
มันจะเป็นมาเป็นถุงนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่แนะนำ
เป็นน้ำนะคะ
แล้วเราก็ต้องหมุนตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้มันแตกๆวิธีจะใช้ก็คือหมุนตรงนี้เฉยๆค่ะ
อ๋อ ปั่นแป้ง ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอ๋อ
ส่วนนี้คือน้ำนะคะ
น้ำเปล่าเฉยๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
และสามสีนี่คืออะไรคะ
เราต้องเปิดตรงนี้นะคะใช่ค่ะ
คือสีใช่ไหมคะ
เราเปิดตรงด้านล่างมันสีบวกกับกลิ่นนะคะ
เปิดหัวข้างล่าง
อ๋อ
ดูกลิ่นจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เมริดาสตรอเบอรี่
แล้วก็บับเบิ้ลกัม
แล้วก็บับเบิ้ลกัม
โอเค แล้วก็ตรงนี้ล่ะคะ 3-4 ช่องตรงนี้คือ
ของตกแต่งค่ะ
ของตกแต่งมีเม็ดโฟม มีสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ พลาสติก แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรคะ ใสๆเนี่ยค่ะ
เป็นสำหรับโซดาค่ะสำหรับเมนูโซดา
โอ้แล้วตรงนี้ล่ะ
อย่าง grape soda กับ
คะ
orange soda
อ๋อ แล้วตรงนี้ล่ะคะ
องุ่นโซดากับส้มโซดา
อันนี้คะเป็นอมยิ้มใช่ไหมคะ
เหมือนอมยิ้ม แต่กินไม่ได้นะคะ
แล้วก็ อุ๊ย แอบเห็นแก้ว ให้มาอยู่4ใบนะคะ แบ่งคนละ2 แล้วก็
มีหลอดอยู่3อันนะคะ
ค่ะ
สูตรของแย้มมันใช้หลอด2อัน สูตรของยิ้มมันใช้หลอดอันเดียว
ค่ะ แล้วก็มีช้อนตักนะคะ โอเค ใครจะทำคนแร
ยิ้ม
ก
แล้วก็หมุน
ทำยังไงอะวิธีการ
หมุนด้านนี้หมุนด้านนี้สิมั้งนะ
อ๋อ หมุนแป้ง เราจะมาใส่แป้งกันค่ะในการหมุน ลงหรือยัง ลงหรือยัง
กำลังจะทำกรีฟโซดานะคะ
ว้าย โอ้โห ออกเยอะเลย นั่นไง
แล้วก็ใส่น้ำ
ใช่ไหมคะ
อันนี้มันจะมีขีดด้านล่างกับขีดด้านบน
พอ
โว้ย ทำไงต่ออะ
เรา
ทำไมมันเยอะจังเลย
คน
ใช่ มันจะเป็นสลามจริงเหรอ คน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 
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวมันบอกให้เขย่าหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ มันต้องเขย่า
มันต้องเขย่า
อ๋อ มันต้องเขย่า มีฝาปิดต้องเขย่า ให้แน่นๆนะคะจับไว้จับฝาไว้
น้ำเยอะขนาดนี้จะได้ไหมเนี่ย
แล้วก็หนูยิ้มจะเขย่า เช็ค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 
น้ำเยอะขนาดนี้จะได้เหรอ
หรือว่ารอเวลาหรือเปล่า คู่มือบอกไหมให้เรารอเวลา
ไม่รู้
ดูก่อน
อุ้ย
อันนี้เราใส่เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
เริ่มเหนียวขึ้นแล้วทุกคน
เราใส่เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้อาจจะใส่ไม่ถึงขีด
โอเค ต่อไประหว่างที่รอหนูยิ้ม
มันไม่ใช่
คนคน
ม่วงเลย ใส่สีแดงเพิ่มได้ไหม
ให้หนูแย้มทำเลยค่ะ
ยิ้มใส่สีแดง
ยันจะทำสูตรป๊อปคอร์นนะคะสูตรนี้ค่ะ
ไหนคะ
สูตรป๊อปคอร์น
สูตรป๊อปคอร์นนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ เริ่มจากใส่ผงนะคะ
ก่อน mix ผงก่อน
แม่ปุ๋ยจะทำไงให้อยากเห็นชัด ถึงขีดหรือยังถึงขีดหรือยัง
ถึงแล้ว
โอเคถึงแล้ว
เนี่ยมันยังเป็นก้อนผงอยู่เลยเนี่ย
ใส่สีเหลือง
เพราะฉะนั้นตอนแรกนะเราต้องคนเยอะๆเนาะใส่สีเหลืองป๊อปคอร์นต้องเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็เติมน้ำค่ะง่ายเนาะ
นิดนึง ใส่น้ำ
ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยใส่ผง เติมน้ำใส่สีกลิ่นแล้วก็ของตกแต่งแค่นี้เอง ง่ายมากคนคนคนก็จะเป็นเนื้อสไลม์เลย
ต้องคนก่อนแล้วค่อยใส่สีต้องใส่เข้าคนก่อนแล้วค่อยใส่
อย่ารีบเขย่าแรงๆ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องรีบคนให้ผงละลาย
Yes!
ไม่อย่างนั้นเราจะ คนผงยากมากเลยค่ะ อุ้ยเหนียวแล้วได้แล้วนะคะของหนูยิ้มนะคะ เฮ้ยเป็นสไลม์ยืดจริง
มันน่าจะยังไม่ได้นะแต่ว่าแยมต้องใช้ช้อนแล้วไง
มันเป็นเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันคือสไลม์มันต้องเป็นสไลม์แต่มันยังไม่ใช่สไลม์
มันคือสไลม์เลย ยืดมาก เป็นสีม่วงแล้วเนาะที่หนูยิ้มบอกแล้วเนี่ยต้องการสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงเลยเนี่ยหนูแย้มเริ่มเหนียวข้นหรือยังคะ
ใส่สีชมพูเพิ่ม
เฮ้ยเริ่มแล้ว เฮ้ยเหนียวแล้ว นี่ไง ว้าว
ดู เนื้อมัน
นี่ดูของหนูยิ้มนะคะมือเลยตุ้มเปมากเลย
เริ่มไม่ติดมือละ
อุ้ยเริ่มไม่ติดมือแล้วเหรอ เฮ้ยต้องใช้เวลาอุ้ยจริงจริงค่ะ จริงเหมือนที่หนูยิ้มว่าเลยเริ่มไม่ติดมือแล้วมาดูของหนูแย้มกัน
ของเธอน่าจะได้แล้วนะแย้มหยิบมาเนี่ย
แย้มเป็นยังไงหนูแย้มลองจับดูใช้มือจับดูติดมือไหม
หยิบขึ้นมาได้แล้ว
หยิบขึ้นมาได้แล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ใช้มือขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะไม่ติดมือ
10 นิ้วของฉันไปหมดแล้ว
10 นิ้วของฉันไปหมดแล้วของหนูแย้มสไลม์ได้แล้วนะคะไม่ติดมือแล้วนะคะ ลองยืดให้ดูหน่อยจ้า
ต้องเล่นไปเดี๋ยวเม็ดที่มันยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่เดี๋ยวมันก็หายไปเอง
ค่ะขั้นตอน
ของแย้มผสมกับโฟมนะคะ
อ๋อ เป็นยังไงนะ
สีขาวกับชมพู
หนูแย้มขยำแล้วนะคะอุ้ยหนูแย้มตื่นเต้นจังจะเป็นยังไงนะยืดให้ดูหน่อยจ้า
ไม่ใส่นี้นะคะ
ใส่ๆนี่คือเปรียบเสมือนเป็นอะไรคะ น้ำแข็ง
โซดา
แย้มทำสูตรต่อไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
สูตรต่อไป ฮึบ
หนูยิ้มขอดูหน่อยค่ะเวลาใส่ท็อปปิ้งแล้วเนื้อจะเป็นยังไงคะให้หนูยิ้มยืดให้ดูนะคะ อุ้ยจะเป็นเม็ดๆค่ะ
มันจะมีเม็ดใสๆ
โอเค ได้ค่ะ ต่อไปของหนูแย้มเป็นสูตร
cotton candy นะคะ หรือว่าสายไหม
ค่ะทุกสูตรต้องใส่แป้งใส่น้ำนะคะ ส่วนสีกับกลิ่นน่ะก็ใส่แตกต่างกันออกไปนะคะ
อาจจะยิ้มต้องใช้โฟมเหลืองกับโฟมชมพู
เสร็จแล้วก็
โอ้ไม่มีอะไรมีอยู่แล้ว
ย้ำเขย่าแล้วนะ
เอาทำ bubble gum นี่แหละ
ต่อไปหนูยิ้มทำได้เลยค่ะ
ยิ้มจะทำมันสูตรนี้นะคะ
สูตรสีฟ้านี่นะคะโอเค ปั่นแป้ง ปล่อยแป้งลง
ไม่ค่อยชมพูเลยอะไว้
ตามด้วยน้ำเปล่าหรือว่าสี
มันจะเหนียวเกินไปไหมสี
ฟ้าเฉยๆนะคะ หยดลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ
อาจจะน้อยไป ฉันเติมอีกหนึ่ง
โอเค
แม่ปุ๋ยเติมอีกหนึ่งอันนะมันเหมือนจะน้อยไป
ได้ค่ะ แต่ละคนก็เขย่าเขย่าเขย่าคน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 ไม่ได้แล้วหนูแย้ม มันเด้งออกเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคน
จ่ายอันนี้แทนแล้วกันมันไม่สวยเท่ามันสวยกว่า
คนในถ้วยสนุกมาก
น่ารักมันเป็น candy ไง
เป็น candy นะคะตักใส่มือ
ซึ่งชื่อมันคือ cotton candy ใส่ทุกอย่างไปเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอรี่ทีหลัง
โอเค เดี๋ยวเรามาใส่หลอดให้ดูนะคะ อุ้ยน่ากินขึ้นมาเลย เสียบหลอดได้เลยจ้า <laughs> น่ารักใช้ได้เลยอ่ะ ส่วนอันนี้หนูย้ำบอกว่าลืมเสียบหลอดอ่ะเสียบหลอดหน่อยจ้า
ชอบเนื้อนี้มากกว่า
มีหลายสูตรหลายเนื้อเนาะ
อันนี้ใส่น้ำเยอะกว่าไง
อ๋อแป้งเราต้องใส่นิดเดียวเนาะอ่ะเสียบอ่ะป๊อปคอร์น โอเคเรียบร้อยจ้าป๊อปคอร์น
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ นี่อันนี้สูตรนี้สูตรป๊อปคอร์น
อุ้ย cotton candy ติดฝา
สูตรอะไรอีก สูตร cotton candy
cotton candy คืออยากแข็งมากอะ
นี่ เดี๋ยวก็จะทำหลายๆสูตรใส่ในช่องนี้นะคะ
สูตรนี
เพ้ราะเราจะต้องใช้ถ้วยสีม่วงกลับไปปรุงสไลม์
ต่อไปคือ
Orange soda
ปั่นผงก่อนนะคะตอนนี้ ผงใส่ครับ ตามด้วยสีเหลืองค่ะ
เหลือง
ตามด้วยสีแดงค่ะ
จะหมดแล้วเนี่ย
ต้องเขย่าก่อน
ช้าๆมัน
เทคนิคคือเขย่าเยอะๆเขย่านานๆค่ะ
ความจริงย้ำเขย่า
ผงก็จะละลายไม่เกาะตัวกันเป็นก้อน ของหนูยิ้มได้แล้วนะคะนี่สูตรอะไรคะเนี่ย
บับเบิ้ลกัมค่ะ
บับเบิ้ลกัม สีเหลืองนั่นไง สวยมากค่ะ
แล้วก็ คน
เฮ้ยมันเด้งมากเลยอะดุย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 อะโอ้ยมันนิ่มมากเลยแม่ปุ๋ยชอบสูตรนี้หนูยิ้ม โอ้ยปุ๋ยชอบสูตรนี้ค่ะ
bubble gum มันจะดูดน้ำได้ไม่ได้ไง bubble gum คือหมากฝรั่ง
น่ากินมากเลยค่ะ สูตรต่อไปเป็นสูตรอะไรคะ
สูตรต่อไปยิ้มจะใส่สตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
อุ้ย
ไอศครีมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะส้มโซดา
สูตรส้มโซดา
ส้ม
สีสวยมากเลยเนาะ
สูตรส้มโซิดา
โอเคย้มจะใส่แล้วนะคะ
โอเคโอเค ใส่ผงแป้งลงไปแล้วนะคะ
ตามด้วยสีนะคะ
สีอะไรคะ
ครั้งนี้ยิ้มจะใส่แค่สีชมพูนะคะ
โอเคสีชมพูใส่ลงไปเลยจ้า
ก็ตามสูตรไง ก็ตามสูตรไง
โอเค ตามด้วย
ไม่เยอะไปหรอ น้ำ
แม่ปุ๋ยอยู่ตรงนี้แม่ปุ๋ยเห็นหมดเลย <laughs> ส่องตรงเป็นรูข้างล่างเลย
ไม่เยอะไปหรอยิ้ม
ยิ่งชมพูก็ยิ่งดี
โอเคเสร็จแล้วก็ ทำกัน
เขย่า
คนอุ้ยเขย่าเขย่าก่อน
เขย่า
หน้าปุ๋ยของแย้มมันอ่อนไปหรือเปล่าได้แล้วนะคะ
สีส้มหนูแย้มได้แล้วนะคะโอ้ยยืดย้วยยืดย้วยยืดย้วย
วู้ ฮู ส้มโซดา
ให้มันอยู่ข้างบนบนไว้โอเค
ต้องค่อยๆใส่หาทีละเม็ดอะเพราะมันปนกันอะ
อยากกินน้ำส้มโซดามากซีดซาดน่าดู อุ้ยซีซาดน่าดู อร่อย
สุดท้ายนะคะสีน้ำตาล
สูตรสุดท้ายสีน้ำตาลใส่ครบทุกสีเลย
สูตรสุดท้ายของแย้มนะคะ
สีใส่ทุกสีเลยนะคะเนี่ย ฟ้า อันนี้เห็นเป็นสีฟ้าอยู่นะคะ
นี่เลย
เฮ้ ย
น้ำตาลจริง
ดูกระเด็นหมดเลย
<laughs> สไลม์ DIY เซตนี้คือทำง่ายมากเลยเนาะแค่ใส่แป้งเติมน้ำเติมสีก็กลายเป็นสไลม์ได้เลย
นี่ยิ้มจะใส่สตรอเบอรี่นะ
สูตรเด้งสูตรยืดอะไรก็แล้วแต่เลยอ่ะ เฮ้ย top ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นสีน้ำตาลจริงๆ
ยิ้มแย้มชอบของเล่นชิ้นนี้ไหมแม่ปุ๋ยว่ามันง่ายดีเนาะ
อ่าฮะ ได้
<laughs> เล่นง่ายเนาะแล้วก็เราสามารถ
ทำสลาม
mix ได้หลายสีด้วยเนาะ DIY ได้หลายสี
สามารถมิกเองได้ด้วยยังเหลืออยู่เลยครบสูตรแล้ว
น่ากินนะ ค่ะ
คงต้องปิดพักไว้ก่อนแหละให้สูตรทุกอย่างมันทำงาน
ว้าวทุกคนดูค่ะ
ต่อไปยิ้มทำมิลเชคนะคะ
ได้เลย
ทำแล้วนะคะ
มิลเชคก็แค่สีเหลืองเองทำไมมันต้องมาแบบ
ได้เลยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
top ด้วยสตรอเบอรี่
ค่ะ
นี่แหละสวยที่สุด
อุ้ยสวยจริงดูสิ สูตรของหนูแย้มมาแล้วนะคะ
สูตรไม่ใส่สี มันก็เป็นสีเพราะว่าเป็นสีแป้ง
โหนี่ชื่อว่าสูตรโคคาโคล่า เหมือนมากเลยนะและนี่คือสูตรของแม่ปุ๋ยนะคะ
<laughs>
มิลเชค
โอเค ยืดมากเลยดูสิสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ของเล่น
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะหยิบให้หน่อย
เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะสไลม์ DIY ก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ Baby Thing Shop นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
วัดค่ะบ๊ายบาย
ย